าวดีๆจากเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปบริจาคโลหิตกับโครงการ Blood Hero ปี สาม รวมพลังฮีโร่สุขภาพดีช่วยผู้ป่วยทั้งประเทศเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธานะครับมาบริจาคโลหิตกัน ที่ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลกครับเปิดรับบริจาคโลหิตภายใต้โครงการ Blood Hero ปี สาม รวมพลังฮีโร่สุขภาพดีบริจาคโลหิตช่วยผู้ป่วยทั่วประเทศนะครับแน่นอนครับว่าโครงการนี้อยากกระตุ้นเตือนให้ท่านผู้ชมนะครับเมื่อครบรอบแล้วเนี่ยมาช่วยกันร่วมบริจาคโลหิตสร้างบุญสร้างกุศลนะครับเพราะขณะนี้เองเนี่ย โลหิตขาดแคลนมากในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อให้ พยาบาลแพทย์เนี่ยสามารถเบิกจ่ายโลหิตที่มีโลหิตสำรองสำหรับผู้ป่วยเนี่ยไปใช้ในการรักษาพยาบาลต่างๆนะครับโดยจะมีการมอบเหรียญบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์นะครับที่ผ่านพิธีมังคลาภิเษกที่วัดบวรนิเวศวิหารเมื่อวันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับผู้บริจาคโลหิตด้วยนะครับได้มาไปบูชาเสริมมงคลให้กับชีวิตนะครับส่วนข้อดีนั้นของการบริจาคโลหิตไม่ต้องห่วงครับเป็นการกระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาว
ค่ะ
ผลิตเม็ดเลือดแดงที่จะช่วยเคลือบผัดเลือดใหม่เข้ามานะครับท่านผู้ชมเนื่องจากการบริจาคเองเนี่ยไม่ได้มากมายเลยก็เป็นส่วนเกินก็ประมาณ
อืม
เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะออกไปนอกจากนี้เองร่างกายเนี่ยจะมีการหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนในการ
สร้างเม็ดเลือดผลิตเลือดนะคะ
ผลิต ผลิตขึ้นมาและทำให้สุขภาพดีมากยิ่งขึ้นนะครับ
ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคมะเร็งด้วยนะคะ แล้วก็การบริจาคเลือดผู้บริจาคเลือดเนี่ยจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี นอนหลับให้เพียงพอรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ การบริจาคเลือดเนี่ยเขาเป็นข้อกำหนดข้อบังคับมาเลยนะว่าจะต้องมีการดื่มน้ำมากๆ มีการบริจาคโลหิตเนี่ยในต้องมีการนอนให้เพียงพอไม่งั้นเลือดลอยไงคุณนะคะ และใครที่สนใจนะสามารถบริจาคโลหิตได้ทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกเองเนี่ยสามารถบริจาคได้ที่ภาคบริจาคโลหิตแห่งชาติที่ เก้า จังหวัดพิษณุโลก ในวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ช่วงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แล้วก็ในวันอังคารกับวันพฤหัสบดีเนี่ย แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ในวันหยุด วันอาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ยนะคะ ก็สามารถไปบริจาคได้เช่นเดียวกันค่ะ